สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องตอนนี้ฟ้าพารวยมาหาแม่น้อยอยู่บ้านเด้อค่ะ แม่น้อยเพิ่นมาเฮือนงานแต่งเด้อค่ะเฮาก็เลยมาหาแม่น้อยอยู่เฮือนงานแต่งเนาะค่ะ บรรยากาศงานแต่งอยู่หมู่บ้านของแม่น้อยเด้อค่ะหลานแม่น้อยเพิ่นสิแต่งงาน แม่น้อยเพิ่นมาซอยงานแต่ง มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน แต่ว่าแม่น้อยก็บอกเด้อค่ะว่านกน้อยมาฮ้องบอกแล้วกับปู่ ปู่ก็มาเข้าฝันแล้วเด้อค่ะพี่น้องคะ มาหาแม่น้อยนำกันว่านกน้อยจะ
ซนหันกะล่างถ้วย
บอก แม่น้อยตัวใดงวดนี้กับปู่ในความฝันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้าสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้มาหลานสาวสิแต่งงาน
โอ
เลยมาเล่นอ้ยู่คุ้มใต้
ค่ะแม่
อ่าจ้ามาเล่นอยู่คุ้มใต้เลขก็ได้แล้วล่ะ
ค่ะ
F เอฟ ซี ทั้งหลายงวดบางนึงถือบ่เนาะ
<laughs> โอ้ยเลขสิบสองมันออก
เอาเลขสิบสองมาออกน้ำกลนห้องงวดเดียวเนาะคันแม่นออกงวด
โอ้ย สิบเก้าคือกัน
อืม
อีหยังมันเลขมันออกตามกฎ
สิบสองนี่คันสมมุติว่าเนาะ เอฟ ซี คันแม่นออกงวดที่ยายน้อยบอกน่ะยายน้อยได้หลักสี่แสนขึ้น
ถ้าเราตามเนาะ โอ้ย ว้า
เพอยายน้อยซื้อเลขสามตัวเลย
แม่ตามบ่
ศูนย์หนึ่งสองกับศูนย์สองหนึ่งยายน้อยซื้อเนาะเลขสามตัวเนาะ
เออ มันออกทั้งสามตัวตัวน่ะแม่น่ะน่ะ
ห้าร้อยคูณห้าร้อยเออ มันก็ตั้งสามตัวยายน้อยซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยบาทพุ่นเนาะ
ขนลุกขนคิงลุก
บาดนี้ยายน้อยมาซื้อสองตัวสิบสองกับสองหนึ่งกับศูนย์สองงวดก่อนน่ะ
ค่ะ
งวดที่มันบ่ออกแล้วมันมาออกงวดนี้
ค่ะแม่
ยายน้อยเบิดแต่เลขซุมนี่เบิดเงินแปดพันเนาะ
ป๊าด
สามตัวสองตัวเนาะ แต่แม่นออกคิดเบิ่ง เอฟ ซี ยายน้อยสิได้หลายบ่ได้
ค่ะ
บาดนี้แต่พ่อเพิ่นก็มาบอกอยู่ว่าให้ย้ำว่าตัวเก่าแม่นบ่ที่ยายน้อยบอกว่าตัวเก่าศูนย์สองสองศูนย์น่ะ
ศูนย์สองแม่น
เพราะว่าเคียงเส้นไหวพ่อยับขึ้นแล้วบัดใดเพิ่นบอกซื้อเลขขึ้นตัวหนึ่ง
นั่นเฮาเฮาบ่เอะใจ
อืมเพิ่นก็มีแต่บอกว่าให้ เอฟ ซี ซื้อขึ้นซื้อเลขศูนย์สองเลขตัวเก่าของพ่อเด้อลูกเอ้ย
แม่น ค่ะ เฮาก็คนซื่อเนาะ
เคียงเส้นไหวพ่อนี่เออเคียงเส้นไหวพ่อนี่ขึ้นแล้วมันเป็นคิวของพ่อแล้วเพิ่นว่าเสียเพิ่นบอกซำใดเฮาเฮาโง่เอง
<laughs> เออแม่นอยู่เนาะ ในแม่น้อยก็ได้เว้าอยู่เนาะค่ะ ในคลิปที่ผ่านมาเด้อค่ะ พี่น้องถ้าเราฟังดีๆเด้อค่ะ
แม่นบัดนี้บัดนี้ก็ฝันแต่ต่อต่องวดพุ่นล่ะฝันต่อต่องวดเลขออกแล้วก็ฝันเลยฝัน อันไหว้พระอันนั่งนั่งภาวนาแล้วไหว้พระแล้วก็นั่งนั่งหกทุ่มก็หลับ
Auto input.
ค่ะ <laughs> เอาเป็นหยัง
ก็ก็หลับบัดนี้ก็เลยฝันเห็นเลข
หาท่องไว้นะ
ครับ
หาสากท้องไว้นี่
<laughs>
บัดนี้ไอ้ฝันเห็นเลขบ่แม่นฝันเห็นเลขนอนหลับคล้ายๆว่าเลขมันสิแล่นลึดๆๆๆขึ้นมาเห็นเลยหกตัว
อ๋อ
แล่นลึดๆๆๆขึ้นมาเลย
ค่ะแม่
อันก็เบิ่งคลิปของผู้อื่นล่ะเนาะแต่ว่าทันได้บอกคลิปของน้องฟ้าเนาะเลขหกตัวมันสองแปดหกสามหกห้า
แม่เขียนให้แหน่แม่เอาลายมือแม่เลยมันจั่งหมาน ให้แม่เขียนให้เลยสีน้ำเงินก็ได้แม่
สีแดงบ่ เอาสีแดงเนาะสีน้ำเงินเนาะ
ให้แม่น้อยเขียนให้เด้อค่ะพี่น้อง แม่น้อยเพิ่นมาเรือนงานแต่งเตรียมงานแต่งหลานสาว ป๊าหกตัวเลยบ่แม่
อันสามกับแปดนี่ตัวเดียวกันแปลเอาเนาะ
ค่ะแม่
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
โอ้ เห็นเห็นเลขลอยมาใน
นี่ล่ะ จ้า อันอันนี้ อันนี้เลขเลขคู่ซื้อน้ำโออิชินั่นนะซื้อน้ำมันยูริ
หลังจากที่แม่น้อยเพิ่นอยู่เรือนงานเนาะค่ะก็บ่สะดวกเราก็เลยมาต่อคลิปอยู่บ้านแม่น้อยเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาต่อคลิปเลยแม่น้อยเพิ่นกำลังสิเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
อืม
ไม่มีเลยค่ะ หกสองหกห้าเลขคู่ออกแล้วไม่รู้จะเลขเบอร์
อืม
เรื่องเรื่องก่อนว่าแม่น้อยสิเอาตัวใดงวดนี้
อืมซื้อแล้วสี่ศูนย์ซื้อได้หลายใบแล้ว
สี่ศูนย์
อืม
เออเราจั่งมาถามแม่น้อยนำกันเนาะพี่น้องคะว่าสี่ศูนย์มาแต่ไส
เอออัน เออบัดนี้อั่นพอดี
หลังจากที่เรา
พอดีหลังจากเพิ่นบอกเลขแล้วแม่นบ่หกตัวก็บ่บอกไผดอกบ่อยากบอกดอกเพราะว่าโอ๊ย
ค่ะหกตัวเนาะค่ะ อ๋อ
ยายน้อยนั่นความเว้าความเว้าหลายความฝันหลายเพิ่นสิว่าแม่นบ่คอมเมนต์มาแต่ว่าบัดมาตั้งใจเบิ่งกันนะว่าซั่นก็สิตั้งใจเบิ่งกันนะว่าเลขนี่มันสิเป็นตัวใดแท้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะแม่
พอดีมันก็เลยหยุดจึกอยู่ที่สามหกห้า
ค่ะ
บัดเลขจำได้แต่มื้อแรกเลยที่ฝันได้เลขหกตัวนี่จำได้แต่มื้อแรกเลย
เรานอนอยู่เราเห็นขึ้นมาใน
มันเห็นขึ้นมาเลยเป็นลายลายคือคนเอาหนังสือมาใส่หน้านี่
ใน อื
คือจั่งเราบ่ได้หลับตาทั้งๆที่เรานอนแล้ว
มป๊าด
ทั้งๆที่นอนแล้วนะ
จื่อได้ฮอดหกตัว
บัดนี้ยายน้อยว่าโอ๊ยบ่บอกเขาเจ้าดอกแม่นบอกมันก็ซื้อบ่ได้ดอกว่าซั่นยายน้อยว่านะ
ค่ะแม่ค่ะ
บัดยายน้อยบัดนี้มื้อเช้านี่บ่าวเฒ่ามาเฮ็ดจั่งมันเป็นจั่งใดบุเพิ่นถามโลดเว้าโลด
เออ
โลดเว้าโลดโลดบ่อยากโลดบ่อยากอำไว้หั้นแหม
เว้าเฒ่าแล้ว เลาเว้าม่วนตั่ว
อืมเว้าดีอืม
<chuckles> เสียงเลามีเสน่ห์
บัดนี้ยายน้อยก็เลยว่าบ้าหกหกห้านี่เลขมันบ่เคยออก
ค่ะ
เลขมันมักสิออกบ้าๆบอๆเดะเนาะ เอฟ ซีเห็นบ่สิบสอง
เออช่วงนี้ช่วงนี้เลขมันออกแปลกแปลก
อืม
<laughs> เลขคาดบ่ถึง <chuckles>
อืม อืมเก้าศูนย์แล้วออกหกศูนย์จั่งซี้แหม
อ้าวว่างหั้นมาออกเลขเรียงนะแม่ศูนย์หนึ่งสองแหม
อืม อืม
เรียงกันชัดชัดเลยเดะน่ะ
แม่น
อือฮึ
บัดนี้เขาเจ้าเขาเจ้าก็เว้าหลายคนเนาะ เอฟ ซี เนาะเด็กก็ว่าเลขสิออกเลขพี่เลขน้องหกห้านี่ล่ะมันเป็นเลขพี่เลขน้อง
ค่ะ โอ้ หกห้าเลขพี่เลขน้องเด้อพี่น้องแม่น้อยว่า
อืม อืม หกห้าแล้วมันเป็นเลขพี่เลขน้อง
ค่ะ
เลขพวกมันออกยากที่สุดหกห้ากับกับสามหนึ่ง
ค่ะ
หกห้าสามหนึ่งนี่ออกยากเด้กับสี่ห้าเลขพวกนี้ออกยากเด้
ค่ะ เราก็ซื้อเป็นเลขหน้าก็ได้เนาะอันนี้
เนื้อเลขหน้านี่สองสองแปดหกนี่สามหกห้านี่
ค่ะ มันอาจสิออกเลขหน้าเลขหลังเนาะ
อืมอืม
มันก็บ่แน่
บัดนี้พอดีมานอนอยู่อีกมื้อมื้อรุ่นมามื้อมื้ออีกสองสามมื้อมายายน้อยก็มาฝันว่าปู่นั่นปู่เอิ้นเอิ้นยายน้อยมาเอิ้นเอิ้นยายน้อยเพิ่นเข้ามาข้างหลังข้างหลังบ้าน
ค่ะ
เอ้าประตูมีคือบ่เข้าล่ะพ่อบ่บ่เข้าดอกสิเข้าทางหลังบ้านนี่ว่าจั่งซี้
อ้าว
สิเข้าทางหลังว่าซั่นเอาเข้าก็เข้าเพิ่นก็เลยว่าว่ายกมือขึ้นดูเพิ่นว่าเพิ่นบอกยายน้อยขึ้นยายน้อยก็เลยยกมือขึ้นจังซี่ล่ะเพิ่นบอกยกมือยกมือยายน้อยยกมือขึ้นจังซี่ล่ะ
จ้าแม่
หักลงนิ้วหนึ่งดูเพิ่นว่า
หักลงนิดหนึ่ง
อืม
อ้าว
ได้มันจังสิมาของมือไว้ว่าซั่น
โอ
มันจัง้สิบ่ตกลงพุ่นเพิ่นว่าบัดได้ได้ภายสายแขนที่ซื้อสำเร็จแล้วมาแต่นำร้านสังฆทานมันสิเป็นวงวงกลมแม่นบ่
ค่ะแม่
เพิ่นก็มาสุบใส่มือยายน้อยสุบสุบใส่เลยสุบลงสุบลงสุบลงจนเต็ม
โอ
ให้มึงจำเด้อบาดให้มึงจำมึงสิจำบ่มึงเป็นหยังจังซื้อเลขบ่ถูกแท้เอ้าผูกแขนให้มึงก่อนว่าผูกแขนนั่นนี่สิผูกนี่บ่แม่นดิเอาลงใส่นิ้วมือสุบลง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 จนจำ
้ เอ้าบาดทีนี้
บัดยายน้อยว่ามือนี่มันก็เป็นสีได้ผูกแขนมันกลมๆมันก็เป็นศูนย์
อืม
ยายน้อยว่า
แม่นคักปานหยัง
อืมยายน้อยเลยว่าสี่ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์กับหนึ่งน่ะมันตัวเดียวกัน
ค่ะแม่
เออยายน้อยเลยว่าสี่หนึ่งสี่ศูนย์นำ
ค่ะ
นี่สี่ศูนย์นี่สิสิซื้อเป็นบนเป็นล่างก็ได้ซื้อนำกันบ่ได้เสียหายอิหยังดอก
สี่ศูนย์สี่หนึ่งเนาะ อันนี้เลขปู่
อืม นี่เลขปู
ฝัน
นี่แหละเลขเพิ่นให้อืมแต่ว่านกมันมาห้องมันมาห้องบอกตัวนี้นก
มันมาฮ้องจั่งใดแม่งวดนี้ มันมาจั่งใด
มันมามันบินมาช่วงเที่ยงแดดแดดเลยมันมา
อ๋อ
มันมาแดดแดดเลยมันมันมาห้องสองศูนย์สี่ไปว่า
หม้องเก่าเพิ่นนี่ล่ะ
นี่ห้องอยู่สายไฟสีเขียว
โอ้ มาหม้องนี้ติ
อืมอืม
โอ
นี่แหละ
้
นี่อันนี้นกห้องนี่ซื้อรถ เอฟ ซี มากก็ซื้อนี่นี่มันมาเข้าตัวเดียวกันแล้วกับเลขยายน้อยนี่เลขนกนี่
แม่นอยู่
ศูนย์สี่นี่
อีหลี
อืมแต่ยายน้อยนักตัวนี้นี่เน้นเน้นตัวนี้นี่คือยายน้อยมักนี่ตัวนี้มักแห้งมักแห้งตัวนี้ยังสามตัวเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งยายน้อยยังบ่มักสู่สี่ศูนย์เด้
โอ้
เพราะว่าบางหนึ่งเห็นบ่งวดบางหนึ่งที่เพิ่นบอกหาเพิ่นบอกสี่ศูนย์มันออกหาสี่ศูนย์คันแม่นลอตเตอรี่น่ะของยายน้อยสามใบคันแม่นมันเป็นเป็นห้าสี่ศูนย์ยายน้อยได้สามใบสิได้เพิ่มอีกหมื่นสอง
ค่ะแม่ ป๊าด
ยายน้อยบางหนึ่งยายน้อยถูกสองใบสองสี่เจ็ด
เลขท้ายสอง สามตัวหมุนสองครั้ง
สามตัว เออข้างหน้า
ป๊า ด
บาดนี้เลข
คนคือหยังมาหมานคักแท้
เลขของยายน้อยนั่นยายน้อยซื้อสามศูนย์สี่นั่นสามใบมันออกห้าสี่ศูนย์
โอ๊ย เนาะ
สามใบยายน้อยซื้องวดลอตเตอรี่เบิดแปดใบถูกสองใบอีกห้าใบหนึ่งก็เป็นห้าศูนย์สี่มันออกห้าสี่ศูนย์เบิ่ง
ป๊าด
ข้างหน้า บ้าโอ้ยยังไง
ยังก็ยังได้สองใบอยู่เนาะ ได้ตั้งแปดพัน
ลอตเตอรี่เส้นสำนีซุ่มนี่บ่กะซ้ำเส้นตัว เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นสิขายเบิดแล้วแม่ค้าส้มตำร้านค้ายื่นเขาเจ้าถือหกศูนย์สามใบลอตเตอรี่มันสิเหลืออยู่ห้าใบ
ค่ะ
มีมีมีอั่น
มีท้าย
มีสองสี่เจ็ด
ท้ายมัน
ข้างหน้าอือท้ายมันนี่มันเป็นอีหยังดอกห้าศูนย์แปด
แม่น้อยเอาห้าศูนย์แปด
เออเพราะว่ายายน้อยมักเด้เออบ้านนี้ข้างหน้ามันเป็นสองสองสี่เจ็ดห้าศูนย์แปด
ค่ะ บัดนี้คนเจ้าของลอตเตอรี่เพิ่นซื้อ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เพิ่นว่าเหลือห้าใบแม่มาเอานำผมแน่เพราะว่าแม่เขียวร้านส้มตำนั่นเพิ่นเอาศูนย์หกสามใบแม่เขียวเลยได้ศูนย์หก
ป๊าด
แม่น้อยเลยได้สองตัวหน้าเอาสามตัวหน้าสองใบ
ป๊าดแปลว่าปลาดำขอนตัวนี้
เออ
ป๊าด
บาดนี้งวดนี้ยายน้อยก็เอาไว้หลายๆ เอฟ ซี แต่ว่าให้ให้ให้เพิ่นเอาไปขายแต่เกินเพิ่นว่าเดี๋ยวผมรอขายใกล้สิหมดหามันมีซุ่มใบละอันนี้ผมสิเอามาให้แม่อีกเด้อเอามาโลดแม่น้อยสิเอาอีกแต่ว่าหลังเลขออกเด้อซั่นดอกแล้วว่าเออบ่เป็นหยังเอามาเลยว่าครับครับครับว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเคยให้โชคก็สิเอานำเพิ่นจังซี่นะ
จ้า เราเคยได้โชคนำไผเนาะ
แต่ว่าก็สิเบิ่งนำอันนี้อยู่ดอก เอฟ ซี จังซั่นล่ะเด้อนี่ล่ะเลขนี่ล่ะ
ค่ะ เลขแม่น้อย
แต่ว่ายายน้อยก็ว่าเลขสิเข้าอยู่ดอกงวดนี้เพราะว่าหยังที่ว่าฝันว่าจั่งซี้มื้อวันพระนั่นฝันว่าบอกพ่อว่าพ่อเอ้ยเลขนี่คันแม่นลูกสิถูกอีกคือจังงวดผ่านมาบางหนึ่งหั่นยายน้อยก็ฝันว่าเขานำตียายน้อยเขาจะค้อนทุบหัวยายน้อยหนีท่านถ้าแม่นเขาทุบหัวแตกนี่ตียายน้อยตีเลยเด้แต่ว่ายายน้อยว่าผู้เฒ่านี่เป็นเก้าซื้ออยู่เก้าศูนย์ต่อหกศูนย์เพราะว่า
บ่ โอ
ว่าเขาหันได้ตีหัวเลยบอกหกศูนย์ศูนย์หก
้ ก็บ่ได้เอะใจเก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะโอ๊ย
อืม
แต่เสียดาย แต่เสียดายเนาะแม่เนาะ
แต่ว่ามาเห็นใบเลขเจ้าของนี่ซื้ออันนั้นศูนย์หนึ่งสองห้าร้อยคูณห้าร้อยศูนย์สองหนึ่งห้าร้อยคูณโอ้ยปวดหัวฟ้าเอ้ยแทนที่สิตามไว้จักร้อยบาทเนี่ย
ก็แทนที่สิตามแหน่เนาะ ทุกครั้งเลยอีสังเกต อั่น เลขแม่น้อยมานี่
เพราะว่างวดนี้ก็บอก เอฟ ซี ในเด้อซื้อสามสี่ถิ่มนำไว้แน่เลขเก่ายายน้อยนั่นน่ะสามสี่นั่นมันเคยออกกับเจ็ดหนึ่ง
เนาะ เนาะ
เออคันว่าโอ้ยเจ๊น้อยยายน้อยจังว่าแม่นจะว่ามันบอกหลายตัวก็บ่ต้องซื้อ
แม่นค่ะ
ว่าย่านมันเป็นคือจังสิบเก้ากับสิบสองออกนำก้น
แม่นแม่น แม่นค่ะ
อืมแต่ว่าที่เว้ามานี่ยายน้อยก็ถืออยู่ดอกแต่ว่าเราก็อยากซื้อถิ่มไว้มันสิเสียใจคือจังวังศูนย์หนึ่งสองได้ยินว่าเลขออกศูนย์หนึ่งสองฟ้าเอ้ยยายน้อย
<laughs>
ย่างหมุนหน้าอยู่โอ้ยหมุนหน้าหมุนหลังจักสิไปไสไปเห็นบิลเลขแม่งอันนี้บาดนี้
<laughs>
มันคือบอกให้กูนี่เนาะบางหนึ่งกูได้สิได้ สามสี่ แสนซั่นดอกยายน้อยว่า
แต่เสียดายเนาะแม่เนาะโอ๊ย
อืม
มาออกนำก้นคักแน่
ถือทั้งโตทั้งเต็งเนาะ
แม่น ศูนย์หนึ่งสอง เนาะ สิบสองเราก็แปลนำกันเนาะ
อืมอืม
หนึ่งศูนย์สอง
อืม
ศูนย์หนึ่งสอง
อืมฟ้าหนึ่งศูนย์สองเด้อยายน้อยยังว่าซื้อกลับไปกลับมาเฮายังว่าอยู่
อืม แม่น นกตัวนั้นแหม ให้มันออกเด้
ไปอยู่เว้ากับไอ้ฟ้ากันหั่นล่ะบัดนี้ยายน้อย
อ งวดนี้ให้มันออกเด้อ นกน้อยเอ๊ย
อันยายน้อยเลยว่าอั่นเพิ่นบินมาตอนแรกเพิ่นว่าเนาะบ่ได้เว้าสู่ เอฟ ซี ของน้องฟ้าฟังว่าพ่อละว่าจังซี่ล่ะฟ้า
ค่ะ
งวดนี้ทหารกูจักสิไปบ่ไปเด้อกูบอกเขาไปอยู่เขาว่าเขาเมียว่าซั่นฮ้องบอกจังได๋ก็บ่อั่นซื้อก็บ่ถูกหลายว่าซั่นถูกน้อยๆว่าซั่น เขาว่าเขาเมียเขาบินไปไกลเด้อความสิแม่นบินมาตอนเที่ยงฟ้าฮอดตึบตึบสองบาทบ่มีเสียงนกดิได้ยินแต่เสียงปีกตึบตึบตึบ
มาผู้เดียว
มาผู้เดียวบินอยู่นี่อยู่อยู่เสาไฟ สายไฟเขียวๆนี่ เที่ยงเลยมาเที่ยงเลยเที่ยงเที่ยงมาแหม
ค่ะ สายไฟอยู่หน้าบ้านแม่น้อยเด้อค่ะนี่
แดดซะเมื่อวานมันแดดเนาะ
อืม แม่นค่ะ
แดดยายน้อยจนมื่นตาบ่เห็นยายน้อยยังเก็บตาไปกับเสี่ยวเนาะเสี่ยวเลยว่าเฒ่าๆนกมาแล้วนั่นเด้ตัวนั้นว่าซั่นไปไปเจ้าเข้าไปย้านเพิ่นมาบอกแซงเสียงนกอะนะ
อืม
ปากก็เลยเอ้ากูสิตั้งใจฟังดีๆซั่นสองว่าซั่นว่าศูนย์
อืม
สี่ว่าซั่น
อ้าย
สองศูนย์สี่ว่าซั่น
คักปานหยัง
ไปเลยบาดนี้
ชัดเจนเลยบ่แม่น้อย
อือชัดเจนคือจังคันแม่น้องฟ้าอั่นได้มาเฮ็ดคลิปยายน้อยก่อนน่ะที่เลขออกศูนย์สามสามศูนย์น่ะ
ค่ะ
ยายน้อยฝันเรือนยายน้อยนี่สิแปลนเบิดเพิ่นให้ยายน้อยไปปัดเรือน
อ้าว
ไปไปปัดเรือนทำความสะอาดข้อยสิเอารายวันมาเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า
ค่ะ
บัด
แม่น้อยเว้าย้อนความหลังไปเด้อค่ะ
ปัดอืม ปัดไปก็เบิ่งไปนำเด้องวดเลขออกศูนย์สามสามศูนย์เนาะ เอฟ ซี เว้าสู่ฟัง
ค่ะ
บัดนี้ปัดไปรถยายน้อยก็บ่มีบ่มีหยังแปลนเบิดยายน้อยไปพ้อปลาบัดนี้พระธาตุพระธาตุเฮาใส่กินแหมพระธาตุเขาน่ะปลาสามตัวตั้งเฮียงกันอยู่ดีดีเอ้าว่าซั่นยายน้อยว่าปลาอิหยังมาตั้งอยู่นี่เขามีศีลเนาะว่าซั่นบาดออกมายายน้อยก็ตีกับเจ้าเบิ่งศูนย์สามสามศูนย์เลขสามศูนย์แปดศูนย์สาม
ค่ะ ฝัน
สามศูนย์ศูนย์สามแปดศูนย์ศูนย์แปดออกมาศูนย์สามโอ้ยงามงวดนี้งามจังซั่นล่ะ
คนสนั่นหวั่นไหวเลยถูก
อืมศูนย์สามก็งวดโอ้ที่ปีที่ผ่านเลยคนถือเรียกโอ้ย
เสียดายเนาะบ่ได้มาตั้งแต่คลิปนั้นเนาะ
กับอืมกับงวดหนึ่งอันฝันว่าเขายิงหลานสาวตาย
ค่ะ
งวดเลขออกหาสามเอ
โอ้
ยคนก็ถือค่ะ
้อายุเพิ่นห้าสิบสามบ่ สามสิบห้า
อัน สามสิบห้า
อ
สามสิบห้าห้าสิบสามนี่แหละเขาจะว่าหลานเจ้าตายตัวใหญ่น้อยเจ้าก็บ่ไปถามข่าวหลานหนูเลยบ่ถามดอกพุ่นน่ะเลียดไหลมาเอ้ยย่างเลียดเพิ่น
ื ม อืม
บัดในฝันเขาบอกอายุพร้อมบ่ได้ถามยาก
ป๊าด มึงดูน่ะ คนจั่งฝันคิ้ว
ยายน้อยก็ถือ
ค่ะ โชคดีเนาะแม่เนาะ
อืมถือ
หมาน หมานทุกงวดอยู่
อืม
แต่ว่าอาจจะบ่ได้ถูกเลขสองตัวเนาะ
มัน
อา ก็เป็นเลขหน้าเลขหลังให้อยู่ปู่เพิ่นก็มี
อืม อ่า เพิ่นให้อยู่เพิ่นให้เมตตาให้อยู่
เมตตาให้แม่น้อยตลอดเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ภูมิเจ้าที่แม่น้อยดีเด้อค่ะ เลขแม่น้อยเป็นเพียงความฝันเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ
แต่บ่แม่นเลขอันนั้นดอก
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ เป็นเพียงความฝัน
หกหกห้าสามเจ็ดสองหนึ่งเดี๋ยวหกห้า
เด้อค่ะแม่น้อย
หกห้า
นี่เด้อค่ะพี่น้องคะ แม่น้อยเพิ่นเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่
อืม
เราก็สรุปตัวเลขให้ เอฟ ซี แฟนช่องฟังเลยเด้อค่ะ หลังจากที่เลขออกเนาะค่ะแม่น้อยเพิ่นก็ฝันเด้อค่ะ
หกห้า
ฝันเห็นเลขลอยมาในความฝันเด้อค่ะ
สี่
ได้เห็นฮอดหกตัวพู้นค่ะ สองแปดหกสามหกห้าเด้อค่ะ แม่น้อยเพิ่นก็ตีให้เป็นแปดเก้าห้ากับหกห้าเด้อค่ะ นี่คือเลขลอยมาในความฝันหลังเลขออกก็ฝันเลยเด้อค่ะ ฝันต่องวดเด้อค่ะ เลขชุดนี้ แล้วทีนี้พอคืนวันพระเนาะ
อืม
วันพระปู่ก็มาหาแม่น้อยในความฝันอีกเด้อค่ะ
อืม
ปู่มาบอกในความฝันเด้อค่ะ ให้ชูนิ้วขึ้นว่าซั้นหักนิ้วลงดูนิ้วหนึ่งมันก็เป็นสี่นิ้วทีนี้ก็เอาสายสิญจน์สายสิญจน์ก้อนใหญ่ๆกลุ่มวงกลมนะคะมามาม้วนใส่
มาดู เดี๋ยวบ่ทันได้มีเงินก็เลยเอาเงินมาให้
มือแม่น้อย มือแม่น้อย แม่น้อยก็เลยแปลเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์นะคะพี่น้องสี่หนึ่งนำค่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้องคะแล้วทีนี้เลขนกก็เอิ้นบอกแล้วเด้อนกมาเอิ้นบอกสองศูนย์สี่แม่น้อยว่า เอ้า เป็นจั่งใดคักบ่คลิปนี้ แคปหน้าจอไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องคะ ขอบุญขอบคุณแม่น้อยหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นมีเมตตาเด้อค่ะมอบแนวทาง เลขแม่น้อยก็เป็นเพียงความฝันเด้อค่ะ พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะไผมักก็จัดบ่มักก็ผ่านได้เด้อค่ะบ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขเข้าบ่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องค่ะ
นั่นเลยจะก็ก็บ่นำมันเป็นจังซี่ก็ยายน้อยบ่นำเพิ่นก็มาบอกว่าให้นำศูนย์สอง
ภูมิเจ้าที่แม่น้อยเด้อค่ะนี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยแหน่เด้อพี่น้องค่ะ
เลขพ่อนี่จังไดก็ถูกงวดนี่ถูกแล้ว
จะได้มีกำลังใจเนาะค่ะไปตามหาแนวทางความฝันเนาะค่ะ
เพราะว่าหยังติ เพราะว่าอันเลขพ่อนั่น
แนวทางตัวเลขเด็ดๆอาจารย์ดังๆเด้อค่ะ
ของถึงแล้วแม่พ่อถึงแล้วเพราะว่าเลขเพิ่นมันก็ศูนย์สองสองแล้ว
ให้กับเอฟ ซีแฟนช่อง ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
บ่จ้ะ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
ไปหิวน้ำไป
พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
บ่